สาม สาม
โอ้
มึงตายว่ะ มันบักยังไงวะ
โอ้ นี่แหละ เอา ตุ้ม
โอ้ นี่ โอ้โห ตัวใหญ่เลยครับ
โอ้ย
บาดนี้ มึงบ่บาดนี้
ไม่มีนะเขา ไม่ได้ นั่นนะ ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่
มันบ่แม่น
ครับ เช้านี้ครับ กับทีมงานเราครับ ทีมงานลูกอีสาน ยามรอบเหมือนเดิม
อุ้ย ปลา
รอบปลาช่อนใหญ่
แม่นแม่ปลาลูกคอเขาบ่เนาะ ถือออก
เอ้า ทางนี้บ่
ทางนี้นะเขา ไม่ได้ นั่นนะ ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่
ได้อยู่ ได้อยู่
หมาน หมาน
หมาน หมานอยู่ครับพี่น้อง
งาม ตัวใหญ่
ใส่งามอยู่
งาม งาม
ปล่อย เอา
เอา
เอาเบิด
เราไปหลายเด้อ
สีดำ เอาเช็คจำนวนกันยังไปเดียว
เออ เช็คจำนวนก่อน เช็คยอดก่อน
เช็คยอดก่อน
ว่าเขาทำยอดได้เท่าใด
หมานเลยครับ มาหลังแรก หมานเลย หลังนี้บ่เป็นตะเขาหรอกมั้ง
เออ บ่เขา เขาอยู่หมู่บ้าน ทางมือบ่เขา โอ้ หมานนี่ว่าหลังนี่วะ
ทางนี้หมานดิ
ปลานี่มาขึ้นตื้น
ๆ เช็คยอด เช็คยอด
บอกแล้ว หมด แม่นบ่
แนวนี้ผิดพลาด สองตัวไป แค่ตัว
ใส่
สอง สอง
เอา เอา
เบิ่งอาการรอบดู สันนิษฐานเบิ่ง
แม่นบ่เอา หมู่บ้านกับผิดพลาดครับผม
หมู่บ้านกับผิดพลาดหลังนี่แหละ
ไปพลาดไหน
ตัวเหี้ยเขา
ไม่ทีละตัวเหี้ยเขา
บ่
มื้อนี้นะ เอา ตุ้ม
โอ้ นี่ โอ้โห ตัวใหญ่เลยครับ
อุ้ย
บาดนี้ มึงบ่บาดนี้
ตัวนี้ตัวใหญ่เลยครับ ตัวนี้ตัวใหญ่เลย
เฮ้ย ยกใกล้ๆ เบิ่งพี่ นี่คือใหญ่แท้
ตัวนี้ตัวใหญ่เลย
ตัวงามพร้อมเลย ขาวงามเลย
หมุนหมุน
หมุน
หมุนตัว
ตัวใหญ่ดินี่นะ
เดี๋ยวเซลฟี่กันนะ
อิหยัง
เพีย เอาปลาแล้วดิ้นเพีย
ไปออกเลย เอาออกคุณมาข้างขึ้นไป
มันสิตก มันสิตก
ไปออก
ข้างหน้า
เอามาใส่ขึ้น
ดีมันสิตก โอ้ เข้าตัวออก
นั่นคุณอีกหลังหนึ่ง
ครับพี่น้อง
เออ เหลือหลังหนึ่ง
ไปแล้วเรียบร้อย ตัวใหญ่มาก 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 ตัวใหญ่มากเลย นี่ครับ
เบิ่ง เบิ่ง
ไงครับตัวนี้ เอา 2 โล 2 โล 8 2 โล 5 ลาก 2 โล 8 ไป
ใหญ่กว่าเมื่อวานบ่
บ่
ใหญ่กว่าเด้นี่
เมื่อวานนั่นบ่ ใหญ่กว่า
เมื่อวาน 2 โล 5
ใหญ่กว่า
มื้อนี้ต้องใหญ่กว่า 2 8
อาการแตก
ใส่
เบิ่ง เบิ่ง
โอ้ เบิ่ง นี่หลักฐาน
ครับ
เฮ้ย มีเมือกอยู่ มีเมือกอยู่ครับนี่ นี่เมือกขาวๆ มีตัว ดันมา ปูปลายใส่ อู้ เห็นแล้ว สอง
สาม
อุ้ย
แม่นบ่
อู้ สาม สาม
โอ้
มึงตายว่ะ มันบักยังไงวะ
โอ้ สิเขา
อ๋อ เขาเดี๋ยวคุ้มเลยว่าสั่ง
เดี๋ยวนะ
ว่าสิเขาแต่ละเทียครับพี่น้อง
เออ
เขาเทียเดียวคุ้มเลยครับ เหมือนเอาสามมือมากองร่วมกัน
เออ
เออ
สามตัวครับพี่น้อง
เอาลงบน เอาตัวเดียว
ตัวเดียวนะสองตัวไปมันซะ
นี่ครับ
มันครับ
ปล่อย
เออตัวนั้นลงแล้วยังตัวนี้
หมุนตรงไปเนาะ ปุ๊ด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 มาโอเคครับ
เจ็ด
ตัวไหน
เจ็ด
มาแล้วมันต้องเลย 25
เจ็ด เจ็ด
เลย 25
2 โล 7 ว่ะ
ตามคาดการณ์ครับพี่น้อง
ใหญ่ครับ
2 โล 7
ใหญ่ครับใหญ่เนี่ยเนาะ
ใหญ่
พอไหม หมู่บ้าน 25 มื้อนี้ 27 ครับผม ใหญ่ๆ อู้ ปลาช่อนใหญ่ โอเคครับผม ใหญ่เกิน ผลงานสรุปเช้านี้ครับ โอเคครับผม